โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม PAK เหมือนเดิมนะครับผม ก็หลายวันที่ผ่านมานี้นะผมมันก็มีกิจมากมายก่ายกองเป็นภูเขาอลังการเข้ามาให้เราสนุกกันนะครับผม What the ไม่รู้สนุกไหมนะ <laughs> ก็โอเคนะผมวันนี้ก็ในกิจกรรมที่มันมาเนาะมันก็มีตัวอาวุธลับกับถังเทพน้ำมาด้วยนะผมถ้าใครกลับมาเล่นช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าถังเทพน้ำมันก็ไม่ได้มาวนแจกกันบ่อยๆด้วยนะครับผม ถังเทพมันเป็นตัวละครที่แจกฟรีนะครับผมสำหรับคนที่เล่นมาก่อนหน้านี้นะเป็นกิจกรรมประมาณ30วันเนี่ย1เดือนในการล่าตัวของถังเทพนะผมแต่ว่าในตัวของถังเทพน้ำนั้นมันมี อะไรมามันมีของแถมมาด้วยนะผมนั่นก็คืออาวุธลับ แล้วก็เสร็จทีนี้ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ เรามารีวิวอาวุธลับในปีนี้กันดีกว่านะผมว่าเขายังเล่นได้อีกไหมนะครับผมแล้วว่าเล่นทีมไหนอะไรยังไงนะผมก็เท่าที่ผมไป แงะมานะผมก็น่าจะเป็นทีมนี้นะผมจะขอใช้น้องเสี่ยวอู่อาวุธลับนะผมเป็นตัวเบสหลักในครั้งนี้นะผมแต่ว่าถ้าใครจะเล่นของถังซาน อาวุธลับก็ได้นะผมตัวน้องไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับต่างกันก็พวกขุมจิตอะไรพวกนั้นแหละครับผมก็โอเคนะผมทีมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใช้ออสการ์ SP ในการเล่นนะครับผมเพราะว่ามัน5เลย <laughs> มัน5เหลืองนะครับผมออสการ์ SP ของผม5เหลืองนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวรอปั้นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเล่นน้องกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ตัวที่ผมหยิบจับมาในทีมทั้งหมดนั่นคือทีมนี้นะผมก็ใช้เป็น artifact อาวุธลับนะผม artifact อาวุธลับตอนนี้ผมก็เพิ่งมาปั้นตันพอดีนะผมก็เดี๋ยวเราไปดู damage กันดีกว่านะผมตัวเอฟเฟกต์อาวุธลับมันก็จะเป็นนี่นะผม ถ้าเป็นตัวใส่อาวุธลับเข้าไปเนาะมันจะเพิ่ม damage อีก 50% อัปเกรด damage อีก 50% เนาะแล้วก็มันจะเพิ่มอัปเกรด พลังโจมตีจากวิญญาณที่ลงต่อสู้ 90% นะครับผมแล้วก็จะอัปเกรด skill crit dam skill ร่างจริงของวิญญาณจารย์สายโจมตีว่องไวนะผมเพิ่มอีก 150% เนาะก็อันนี้ก็เพื่อนๆทุกคนอาจจะข้ามกันเยอะนะครับผมว่าไหนๆก็นั้นแล้วของเราตันเราก็มาทำรีวิวไว้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ artifact มันก็จะเพิ่มนี่นะเพิ่ม damage ก็สำหรับสายอาวุธลับโดยเฉพาะเลยนะผมก็อาวุธลับเราเอาไว้เล่นแค่ตัวบางกิจกรรมเท่านั้นนะที่แบบบางทีเขาจะมีแบบไปใส่เสี่ยวอูเอสเสี่ยวอูร่างนี้นะครับผมร่างอาวุธลับแล้วก็จะได้แต้มพิเศษเนาะก็นานๆทีกิจนั้นจะวนมานะผมก็ทีมที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็นตัวของเซียวเซียวนะผมเซียวเซียวก็ใส่เป็นแหวน222นะครับผมแล้วก็แหวนช้าง speed แล้วก็แหวนตัว บังกรนะครับผม 900,000 ปีนะครับก็ใส่เป็น speed ล้วนเลยนะผมส่วนกระดูกนะครับผมกระดูกฟิลน้องใส่แค่5ดาวพอนะครับผมแบบ6ดาวเหลืองนะแต่ว่า5ดาวแดงนะครับผม เพราะรู้สึก6ดาวแดงนี่มันจะเป็น PVP เนาะมันจะส่งผลกับทีมนี้ด้วยนะก็เลยคนนิยมใส่กันแค่5แดงนะครับผมกระดูกก็จะใช้เป็นตัว เนตรมารนะครับผมตัวนี้นะครับผมส่วนหัว6ดาวนะผมใส่ไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าหัวมันเป็น PVP เนาะมันไม่ได้นับกันตีกระดูกอยู่ละมาที่ตัวที่2นะผมยังเล่นน้องถั่วป้าหยุนอยู่นะครับผมก็ให้น้องถือพรสวรรค์ของ crit rate นะครับผมก็ตอนนี้ก็ใส่เป็น crit rate ล้วนเลยนะผมที่จริงแหวนมันผมเปิดแหวน8เนาะก็เลยแบบใส่เป็น2112นะผมแต่ว่าเมื่อใส่เป็น1111ก็ได้นะผมเป็น crit rate ล้วนเลยนะผม แหวน5แหวน6นะถ้าใครไม่มีตัว กระเรียนเมคาหรือว่าม้ายูนิคอร์นนะผมก็ใส่เป็นพวกนี้ครับผม แสงแก้วเสียงกวางอะไรพวกนี้นะผมที่มันเพิ่ม damage เนาะที่จริงผมมีม้ายูนิคอร์น crit rate ด้วยแต่ว่าขี้เกียจละลายของนะผมนี่ขี้เกียจมาละลายใหม่ก็เลยว่าไม่เป็นไรงั้นก็เอา damage ตามนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนกระดูกที่ผมใส่ของตัวนี้นั่นก็คือเป็น ลมคำรามก้าวฟ้านะครับผมแล้วก็กระดูกแขนฟิว6ดาวนะครับผมขา5ดาวเหมือนเดิมเพราะว่าเดี๋ยวดึงและ turn จะเละเทะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวของอาวุธลับนะครับผมอาวุธลับผมเล่นเป็นเสี่ยวอู่นะครับผมเสี่ยวอู่ SP เอ้ยไม่ใช่เสี่ยวอู่ SP เสี่ยวอู่ร่างอาวุธลับนะครับผม ก็จะเล่นเป็น หงลอกไก่นะครับผมอันนี้แล้วก็บงกฎพิโรธแล้วก็กงล้อข้างคาวแล้วก็น้ำตากวดอิมนะผมแล้วก็กิจนี้คือกิจที่มันมาตอนนี้คือมันแจกอาวุธลับค่อนข้างเยอะเลยนะผมให้เลือกกันมาอัพดาวนี่ผมก็ได้อัพดาวมาเยอะมากนะครับผม ส่วนถ้าใครไม่มีอาวุธลับก็เลือกเป็นอาวุธลับพวกบงกฎพิโรธอะไรพวกนี้นะผมพวกสีแดงจะหายากกว่านะครับ ส่วนถ้าใครเป็น SSR ที่มันให้เลือกระหว่างตัวขนนกยูงกับตัวไอ้เข็มสมุดก็ขนนกยูงนะก็เพิ่ม damage เยอะอยู่แต้มก็ผมอัพเป็น ATK นะเพราะว่าเดี๋ยว ATK มันจะไม่ไอ้นั้นเทพสมุทรก็อาวุธลับก็ตามนี้นะผมแหวนสำรองผมผูกไว้กับตัวเสี่ยวอู SP นะครับผมแหวนก็ใส่เป็น เอาพลังเฉยๆนะครับผมไม่ต้องไปเน้นอะไรตรงนี้ส่วนตัวต่อไปที่เรานั้นก็คือตัวเทพสมุทรนะผมเทพสมุทรนี่ใส่เป็น222เลยนะผมแล้วก็ผมมีงูนี่มายาอีกอันหนึ่งเป็น กีเดมนะผมก็เลยใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมก็มันอยู่ได้กับทุกทีมเลยนะผมตอนนี้แล้วก็ตัว กระดูกนะผมใส่เป็นตัว เนตรทองนะครับผมแขนฟิว6ดาวนะผมถ้าใครไม่มีก็แขนธรรมดา6ดาวครับ แล้วก็ขา6ดาวครับผมแล้วก็เป็นตัวอก6ดาวนะแล้วตัวต่อไปคือเซียนต้าหลิวนะผมเซียนต้าหลิวตอนนี้ก็ใส่เป็นแหวน1111ล้วนเลยนะผมแล้วก็มีม้ายูนิคอร์น HP แล้วก็เป็นกระเรียนนะครับถ้าใครไม่มีก็เหมือนเดิมเลยนะผมใส่เป็นเสียงกวางกับเสียงแก้วนะครับผมอะไรเน้น max HP เหมือนเดิมนะผม HP ยิ่งเยอะก็ยิ่งโหดนะครับผมยิ่ง buff โหด ส่วนแขนก็แขนฟิว6ดาวเนาะแล้วก็ตัวหัว6ดาวนะครับผมแล้วก็มากันที่ตัวน้องหลงหลงนะครับผมน้องหลงหลงตอนนี้ก็จะถือ พรของสปิริตนะครับผมตัวน้องตอนนี้ก็ใส่เป็นแหวน111ล้วนเลยนะผมยัดพลังจิตให้ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ตัวกระดูกเราจะใส่เป็นตัว บทสวดสถานฟ้านะครับผม ก็หัว6ดาวนะครับผมแล้วก็แขน6ดาวฟิลเรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้แขน2ปีนะผมก็6ดาวไปเลยก็ได้นะผมไม่มีผลต่อการเล่นนะครับก่อนไป PVP มาแล้วผมลืม แต่ว่าแขนฟิลก็ลองเปิดแล้วนะผมเกือบ200อันแล้วไม่มาเลยนะครับ <laughs> ก็ทีมก็จะเป็นประมาณนี้เลยทีมจะเป็นประมาณนี้เลยนะทีมเล่นง่ายมากนะผมถอดสมองเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู damage กันดีกว่านะผมไปลอง damage มาแล้วแหละเมื่อกี้ก่อนอัดคลิป โอ้ damage เอาเรื่องนะ เน้นย้ำอีกครั้งนะผมวันนี้ก็เป็นตัวลองเล่นเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวเอาทีมอื่นเดี๋ยวเราไว้ทำกันอีกทีนะ วันนี้ก็ เรามาลองอาวุธลับกันดีกว่านะผม จะสักแค่ไหนกันเชียว แล้วก็ <laughs> โหลดนานจังเลยโอเคมาถึงนะผมเราติ๊กที่หัวบอสเลยนะผมแล้วก็ผมก็ติ๊กที่เสี่ยวอูเลย แล้วก็ตั้งเซลเซลเป็นตีปกติเนาะเอ้ยตั้งเซลเซลเป็น skill หนึ่งโอ้ แล้วก็มังกรขาวก็ auto นี่ทีมแบบนี้เลยครับผมตั้งมาเลย ปืนมา MP เอ้ย KP กำลังสอง นี่นะผมน้องก็จะถือเป็น speed เนาะ crit rate ATK crit dam HP แล้วก็สปิริต ตามนี่เลย ทีมแบบนี้เลยครับ <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ให้หลงหลงโยนพรให้ตัวของ อะไรนะเสี่ยวอูใช่แล้วก็ หมดหน้าที่แล้วครับผมเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็รอดูเก็บ stack ให้ครบแล้วก็ระเบิดวงแหวนต้นไม้อย่างเดียวเลย ทีมจะง่ายมากแต่ว่าถ้ามีออสการ์ SP ก็อาจจะแรงกว่านี้นะผมว่านะ เพราะว่าน้องผมอีกเซิร์ฟหนึ่งเขาได้5แดงไปแล้วแต่ว่าผมไม่มี <laughs> ไม่เป็นไรก็ เอาไว้หากันในอนาคตเอา skin แล้วก็เราก็จะติ๊กบัวของ ไหนนะเดี๋ยวแป๊บเดียว ติ๊กบัวของตัว เซียวอูเอาไว้นะผมทีนี้เราก็ปล่อย auto เลยนะผมมันก็ไม่มีอะไรละเราก็ลองเก็บ stack ของเทพสมุทรให้ครบเนาะ15ชั้นเพราะว่ามันจะได้ buff พิเศษก็คือ ครบ20ชั้นมันก็จะเพิ่มนี่เพิ่ม damage สุดท้ายของวิญญาณจารย์สายโจมตีหนักและสายโจมตีว่องไวหรืออาวุธลับของฝ่ายเรานะผมเพิ่มตามชั้นนะผมมันจะตัด20ชั้นเนาะ เรียบร้อยหมดละทีนี้เราก็ปล่อยได้เลยครับผม ตอนนี้ก็ damage อยู่ที่ 1,000 KP กำลัง3โอ้ย เราก็ดูนะผมว่าให้พรอะไรมันเต็มครบเนาะ buff ของวงแหวนงูเนตรมายาจะตันที่6ชั้น แล้วก็ตัวกระเรียนจะตันที่12ชั้นนะครับแล้วก็ตัวของ กระเรียนมัน2อันเนาะก็เลยต้องดูให้ครบ
我必须守护我的伙伴，我绝不允许任何人避开我的
ครบ12ชั้นละ เปิดถ้าเราเปิดแหวน8นะผมตัวทีมเราจะใช้ skill อาวุธลับไม่ได้เนาะปกติมันจะมีให้มีใช้ skill อาวุธลับใช่ไหมถ้าเราไม่เปิดแหวน8อันนี้คือถ้าเราเปิดแหวน8ก็คือจะไม่มีนะ ทีนี้เราก็ปล่อยมันตีไปเลยอู้ MP กำลัง3ก็คือเป็นทีมเล่นแก้เบื่อได้นะผม <laughs> เบื่อบางคนแบบเบื่อตังห้าวเบื่อหกปีเบื่อปูกระบี่เบื่อเสี่ยวอูก็มาลองเสี่ยวอูอาวุธลับได้นะผม คือปั้นไว้สนุกสนุกนะครับผมแต่ว่าก็ต้องใช้ของเยอะนิดนึงนะครับ เนี่ยปุ๊บแล้วเราก็ตีเรื่อยเลยแล้วเดี๋ยวเรารอระเบิดวงแหวนอย่างเดียว Damage ก็ถ้ามีของมันก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะ มันก็ MP กำลัง3อ่ะเพราะว่าพอ MP เสร็จมันจะเป็น TB กำลัง3 TB กำลัง3เสร็จแล้วก็มันก็จะเป็น 4P เนาะมาเรียงตามนี้ damage ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆตามหลักเลขข้างหลัง ถ้าเลขยิ่งข้างหลังนี้ยิ่งเยอะก็ damage ยิ่งแรงนะครับ มันเรียงมาจาก P ก่อน KP MP TP แล้วก็วนไป P ใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ P 2 P 1 P กำลัง3 P กำลัง4ก็ถ้าใครวัดอุ้ยลืมระเบิดแหวนลืมระเบิดแหวนต้นไม้เนาะแล้วก็เราก็ไปติ๊กที่ตัวเซียวๆอ่ะ ให้เซียวๆตีปกตินะครับผม แล้วก็ระเบิดแหวนต้นไม้ คุยเพลินลืมดูเลย <laughs> อ่ะน่าจะระเบิดแหวนต้นไม้ไปแล้วแหละ damage ก็อยู่ที่29,000เนาะ
永远要掌握在自己的手中。
เฮ้ย ใช่ไหม อ่ะ30,000 MP กำลัง3นะผมก็ไม่แย่เลยนะเอาไปเล่นสนุกแก้ขับเบื่อได้นะครับผมเผื่อใครเอียนช่วงนี้นะผมก็เอียนเหมือนกัน อ่ะ โคตร damage ไม่คีริ้วขี้เลย ผ่าน ก็ damage ที่ผมทำไว้รอบก่อนจะอยู่ที่ แซงรอบก่อนไปละ เนี่ย damage อยู่ที่ 30,000 เนาะ 30,000 MP กำลัง 3ก็ใครจะเล่นทีมนี้นะผมตัว buff ต้องถึงเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เพราะว่ามันก็พึ่งตัว buff เยอะมากนะผมไม่ใช่ลำพังแค่อาวุธลับก็จะแรงนะครับผมนะมันต้องมีเนี่ยน้องเซียวเซียว มีตัวโถไปหยุนอะไรพวกนี้นะครับมาตัว buff เสริม damage ให้น้องเนาะแล้วก็ยิ่งจำเป็นต้องมีหลงๆด้วย ส่วนถ้าใครไม่มีแขนฟิลก็โยน buff ปกติเนาะแต่ว่าเราก็อย่าดึงให้ตัวของ น้องออกมาบ่อยเกินเดี๋ยวพรหลุดพอพรเต็มก็ดึงแช่น้องได้เลยอ่ะ damage ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว เอาแล้วครับผมและนี่ก็คือการทดลอง ตัวอาวุธลับของปีว่าแต่นี่ปีอะไรเนี่ย 2568 เนาะ ผมจำคศไม่ได้นี่เราอยู่คศอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ Google แป๊บนึงนะ จริงๆนะผมเป็นคนจำคศไม่ได้เลย จะหาคศไม่ใช่พศไอ้หนุ่ม อยู่ไหนวะ 2568 นี่คือการทดลอง damage ของปี 2025 นะครับ <laughs> ผมเป็นคนหลงปีกับหลงวันมากๆเลยนะผมก็ โอเคนะผมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะผมถ้าใครอยากให้มีคลิปอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ข้างล่างได้เลยนะผมเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะผมก็ปีนี้ตั้งใจจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับผมใครอยากดูตีกระดูกทีมไหนหรืออะไรยังไงพิมพ์ตั้งไว้ได้เลยนะผมเดี๋ยวว่างๆผมจะมาทำให้นะครับ ก็โอเคนะผมก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย